ชาวบ้านผวาต้นโพอายุกว่าร้อยปีโค่นทับพระพุทธรูป โรงเรือชักพระพังราบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พายุถล่มนะคะ ชาวบ้านกลัวอาถรรพ์เลยนะคะ เพราะว่าต้นโพอายุกว่าร้อยปี ประจำวัดดังที่เมืองตรังนะคะ โค่นทับพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะคะ โรงจอดเรือพระนะคะ พังราบเสียหายครึ่งล้านเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะคะ ที่วัดปากคลองนะคะ ซึ่งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบหก บ้านปากคลองหมู่ หก ตำบลในควร อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะคะ มีต้นโพอายุกว่าร้อยปี โค่นล้มทับพระพุทธรูปจนเศียรหักนะคะ ที่วัดนะคะ ชาวบ้านนี่ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ ถึงลางบอกเหตุร้ายบางอย่างนะคะ โดยจุดที่ต้นโพหักนะคะ เป็นอยู่ใกล้ๆกับโรงจอดเรือพระนะคะ ยังคงสภาพความเสียหายนะคะ ต้นโพมีรากฝอยล้มตะแคงทับพระพุทธรูปและก็โรงจอดเรือพระนะคะ พังเสียหายเลยนะคะ พระวราพงษ์นะคะ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดปากคลองนะคะ บอกว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เกิดฝนตกหนักลมกรรโชกแรงนะคะ ส่งผลให้ต้นโพอายุประมาณกว่าร้อยปีนะคะ โค่นล้มลงมาทับพระพุทธรูปปางมารวิชัยอายุประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ บริเวณส่วนพระอักษะหรือไหล่ด้านขวาแตกหักนะคะ เศียรหักด้วยนะคะ รวมทั้งศาลาที่จอดเรือพระนะคะ ที่ใช้ในประเพณีชักพระประจำปีถูกต้นไม้ทับเรือเสียหายแตกหัก รวมมูลค่าเสียหายประมาณ ห้าแสน บาทนะคะ สำหรับต้นโพถือว่าเป็นต้นไม้ประจำวัดมีอายุกว่าร้อยปีนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกว่าเกิดมาก็เห็นแล้ว ส่วนวัดมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีนะคะ ซึ่งรักษาการแทนเจ้าอาวาสบอกว่าท่านมองว่าการที่ต้นโพโค่นลงมานั้นนะคะ น่าจะเป็นเพราะต้นโพมีอายุเก่าแก่ จากการตรวจสอบดูบริเวณรากพบว่าไม่มีรากใหญ่แล้ว แล้วก็มีแต่รากฝอยนะคะ จึงโค่นล้มลงมานะคะ ตามกาลเวลาท่านมองอย่างนี้นะคะ ส่วนพระพุทธรูปดังกล่าวนะคะ ทางญาติโยมมีจิตศรัทธาได้สร้างถวายวัดประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ ในขณะที่ชาวบ้านนะคะ ต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะคะ ว่าอาจจะเป็นลางบอกเหตุร้ายบางอย่างก็เป็นได้นะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนะคะ ก็แห่ส่องเลขที่วัดนะคะ เลขที่วัดคือ ยี่สิบหก นะคะ อยู่ที่หมู่หกนะคะ วัดอายุ หนึ่งร้อยหนึ่งปีนะคะ ต้นโพมีอายุกว่าร้อยปีนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ฝนตกหนักลมพายุพัดแรงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ระมัดระวังนะคะ สวัสดีค่ะ